โอเคครับผม
ดอกประตู อ้าว
นี่
อันนี้ของ
ฮะ
ของแต่โล
โอเค
เดี๋ยวก่อนเอาใหม่สิ
อันนี้ครับ
ไม่เอาจาน
ต้มปลานะครับต้มปลาแซ่บๆต้มปลาแบบอีสานบ้านเฮา
โอ้ยอะไร
นี่ครับไข่ปลาด้วยนะไข่ปลา
นี่มิวเยอะใจเปลี่ยนนะ
Oh, Tomat.
เฮ้ยร้อน
Ich hab genug. No, no, genug.
โอเคแล้ว
ไปเสีย ไป
Für euch hier, Kinder.
ไม่กูด
จะเจ๊เป็นอะไรจะตะมุ
ไม่แกเห็นแล้วว่าของเรามี
นี่ครับผม
อ๋อเห็นแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะปรุงแบบแซ่บๆนะครับบีบมะนาวใส่พริกผงเล็กน้อย
โยบายด้วยอ่ะ
โย
น้องเมียดาเป้า
เตมันเป็นจะแกจะนะ
ไปกระเดา
อันนี้
ร้อนร้อน
โอ้ยอย่าลืม
เดี๋ยวมีไฟไป
เรียบร้อยครับ ต้มปลา อะไรรู้จักไหมอะไร ต้มปลา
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 มันโย
กุยชีตา กุยซีนอเลย
เออมั้งกุยซีไหนที่ไหน
หน้าบ่าย
มือเนี่ยที่ปลายหมด
นี่ครับ ต้มปลานะครับไปวานแหมาเมื่อกี้นะครับ เอามาต้มเลย
ละเอียดหรอ
นะ
เนี่ยโยเต็มตัวดะ
นี่ครับ โอเค หลังจากต้มปลาเสร็จเราก็จะทำปลาส้ม
จะน่าทเองเจ็ดเลย
เฮ้ยส้มปลาส้มปลา ชิมนิดหนึ่งชิมนิดหนึ่ง
ชิมนิดหนึ่ง
ชิมนิดหนึ่ง
อาจารย์เซยนะ อันนี้แม่จำทอดไงกรอยเด้อ ป้องจำทอดไงกรอย
ล้างมือแล้ว
สะอาดยัง
สะอาดแล้ว
ไหน
มือดาโมจรนอะไรมันเวยหนู นี่ยอนนี่ตัวซีซันว่ะ
เดี๋ยวลุงป้อน
ดำจูตินไตเลย
ได้เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะ ไข่ปลา ร้อนไหม ร้อนไหม ถ้าร้อนเป่าก่อนเป่าก่อน เอาเป่า เป่าก่อน ลองอ้ำ ถ้าร้อน ร้อนไหม อร่อยไหม ไหนเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ยี่ไหนเลิฟเลิฟ เลิฟ เลิฟ นี่เหมือนลุงทำงี้ นี่โอเค
โอเค
เฮ้ ฮะ
ทำลุงล่อง ทำลุงล่องก่อน
<laughs> โอเคครับดูนะฮะนี่
นี่ลุง ล่อง ลุงล่องเห็นไหม
โอ้โหมันรื้อเลย มี
เดี๋ยว
มันรื้อเลยเนาะ
ลุงตักให้เดี๋ยวตักให้
มีเก็บเลยเนาะ
เดี๋ยวก่อน
อีกแกก็เอาลงอีกเนาะ
นี่ ไอ้ของหนู
มาไม่ตักให้
ช้อน
ค่ะ
ต่อไปเราจะ ปรุงต้มปลานะครับ นี่ เราจะใส่พร
เดี๋ยวิก่อน
กผงนะครับพริกผง รุยเจอเนาะนี่
เธออัน นี้ ไม่ ตึกแตกเหรอ
ใช่เลย
เติมตื้อตื้อ โอเคครับรับรองว่าแซ่บแน่นอน ครับแล้วก็บีบมะนาวนะครับบีบมะนาว
โดยดูอันนี้ใช่ไหม
โอเค นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ชิมให้ดูนะครับก็ จะขอเวลา
จานทมมันดะอาจารย์
กินเลยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะใครที่ นี้ก็ลองไปทำดูนะครับเมนูต้มปลาแบบบ้านๆนะครับ ก็ต้มไม่ยากนะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันใหม่ สวัสดีครับสวัสดีจ้าก่อน ไปบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน <laughs> บ๊ายบาย
ให้ด้วยแต่ตึกโม่ เออ